อีก
ใหญ่เป็นยังไง
ใช่อีกจุดหนึ่งที่น่าไปก็คือหาดใหญ่เพราะก่อนหน้านี้มีเหตุระเบิดแล้วก็คนก็กลัวนะคะว่าอาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวไปปรากฏว่าเล่นวันนี้เป็นวันที่3นักท่องเที่ยวไปกันเยอะมากผิดคาดใช่รวมถึงคนไทยที่แน่นอนไปเล่นสงกรานต์แล้วก็ไปให้กำลังใจคนหาดใหญ่กันด้วยนะคะติดตามรายงานที่นั่นจากคุณบุษกรอังคณิตค่ะคุณบุษกรคะ
ค่ะ ผิดคาดเลย ค่ะ
ค่ะคุณสายสวรรค์กรุณาคะตอนนี้บรรยากาศที่หาดใหญ่คึกคักไปอย่างมากเป็นไปตามการคาดการณ์นะคะวันที่ 3 จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลั่งไหลมาร่วมเทศกาลสงกรานต์นะคะดูภาพล่าสุดนะคะนี่เป็นถนนบริเวณด้านข้างของโรงแรมลีการ์เด้นตอนนี้มีชาวหาดใหญ่แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลั่งไหลมาร่วมฉลองกันอย่างคึกคักไม่เหลือบรรยากาศเดิมอีกแล้วนะคะและนี่เป็นช่วงของขบวนของศาลเจ้าที่แห่พระพุทธรูปมาให้ชาวหาดใหญ่นั้นได้สรงน้ำกันถนนเส้นนี้หลังจากได้รับผลกระทบนะคะประชาชนก็เกรงว่าจะไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาแต่ว่าปีนี้คึกคักเป็นอย่างมากค่ะส่วนถนนด้านหน้าโรงแรมลีการ์เด้นตั้งแต่เช้าก็ถูกจับจองพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์จากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียอินโดนีเซียซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่เดินทางเป็นกรุ๊ปทัวร์ขนาดใหญ่ที่วางแผนจะมาร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่หาดใหญ่ทุกปีก็ยังคงเดินทางมาตามกำหนดการเดิมอยู่นะคะหลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์สร้างความมั่นใจถึงระบบรักษาความปลอดภัยของภาครัฐและก็ภาคเอกชนบอกตรงกันค่ะว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวหาดใหญ่ฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดการไว้มากโดยมียอดการเข้าพักของนักท่องเที่ยวประมาณ80%และตามด่านชายแดนก็มีรถบัสทัวร์นำนักท่องเที่ยวต่างชาติผ่านด่านมาถึง150 คันรถตู้ 60-70 คันก็บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตัวเลขนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นชาวมาเลเซียที่เราคาดว่าจะ หายไปเลยเนี่ยปรากฏว่าผมว่าไม่ต่ำกว่า 80% นะครับที่เราคิดว่ากลับคืนมาถึงแม้จะไม่เต็ม 100% นะครับแต่คิดว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราดูอีกวันหนึ่งแล้ววันนี้ด้วยนะครับครับ
สรุปแล้วเมื่อวานเนี่ยในตัวเมืองนะครับในตัวเมืองเนี่ยเป้าหมายของนักท่องเที่ยวเนี่ยใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับแล้วโรงแรมเนี่ยนะครับในรอบเมืองในรอบเขตเมืองเนี่ยเต็มหมด นะครับก็จะมีรอบนอกซึ่งอาจจะตกประมาณไม่ถึง 10% นะครับแล้วภาพเมื่อคืนที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว
สำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สรงน้ำพระพุทธสิหิงค์หลวงปู่ทวดและเชิญผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มากกว่า 200 คนมาให้ลูกหลานได้รดน้ำดำหัวตามประเพณีไทยซึ่งก็มีชาวหาดใหญ่จำนวนมากมาร่วมกิจกรรมกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะคุณสายสวรรค์กรุณาคะตอนนี้ที่นี่ยังคงคึกคักเป็นอย่างมากนะคะด้านหลังของดิฉันยังคงมีมาเรื่อยๆถ้าใครยังไม่ตัดสินใจจะไปไหนอยู่ใกล้ๆมาที่นี่ได้นะคะรับรองว่าที่นี่มาเปียกทุกคนค่ะไม่จำเป็นต้องพึ่งหน้าตาหรืออะไรก็ตามค่ะบรรยากาศที่นี่พร้อมต้อนรับทุกคนค่ะคุณสายสวรรค์กรุณาค่ะ
ขอบคุณค่ะปืนกระบอกใหญ่มาก
เชื่อแล้ว
เชื่อนะ
เชื่อแล้วว่าคุณบุษกรเปียกหมดเลย
อันนี้ไม่รู้สวยหรือเปล่าถึงเปียก